ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุไม่เป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของผู้อื่นไซ เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตน ดังนี้เถิด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตนเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวที่ชอบแต่งตัว ส่องดูเงาหน้าของตนที่แว่นส่องหน้า หรือภาชนะน้ำอันบริสุทธิ์หมดจดใสสะอาด ถ้าเห็นธุลีหรือต่อมที่หน้า ก็พยายามนำธุลีหรือต่อมนั้นออกเสีย ถ้าไม่เห็นธุลีหรือต่อม ก็ยินดีพอใจว่า เป็นลาภหนอ บริสุทธิ์ดีแล้วหนอ ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย การพิจารณาของภิกขุก็ฉะนั้นเหมือนกัน คือจะมีอุปการะมากในกุศลธรรมทั้งหลาย ในเมื่อเธอพิจารณาว่า เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีอภิชฌา หรือไม่มีอภิชฌา เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตพยาบาท หรือไม่มีจิตพยาบาท เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีถีนมิทธะกลุ่มลุม หรือปราศจากถีนมิทธะ เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยความฟุ้งซ่าน หรือไม่ฟุ้งซ่าน เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีวิจิกิจฉา หรือหมดวิจิกิจฉา เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยเป็นผู้มักโกรธ หรือไม่มักโกรธ เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตเศร้าหมอง หรือมีจิตไม่เศร้าหมอง เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีกายอันเครียดครัด ในการปฏิบัติธรรม หรือมีกายไม่เครียดครัด เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยเป็นผู้เกียจคร้าน หรือเป็นผู้ปรารภความเพียร เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยจิตตั้งมั่น หรือไม่มีจิตตั้งมั่น ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุพิจารณาอยู่ รู้สึกว่า เราอยู่โดยมาก โดยความเป็นผู้มากด้วยอภิชฌา มีจิตพยาบาท ถีนมิทธะกลุ่มลุม ฟุ้งซ่าน มีวิจิกิจฉา มักโกรธ มีจิตเศร้าหมอง มีกายเครียดครัด เกียจคร้าน มีจิตไม่ตั้งมั่น ดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงกระทำซึ่งฉันทะ วายามะ อุสาหะ อุโสลหี อัปปติวานี สติ สัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อละเสียซึ่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้น เช่นเดียวกับบุคคลผู้มีเสื้อผ้าหรือศีรษะอันไฟลุกโพลงแล้ว จะพึงกระทำฉันทะ วายามะ อุสาหะ อุโสลหี อัปปติวานี สติ สัมปชัญญะ อันแรงกล้า เพื่อจะดับไฟที่เสื้อผ้าหรือที่ศีรษะนั้นเสีย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุพิจารณาอยู่รู้สึกว่าเราอยู่โดยมากโดยความเป็นผู้ไม่มีอภิชฌา ไม่มีจิตพยาบาท ไม่มีถีนมิทธะกลุ่มรุม ไม่ฟุ้งซ่าน หมดวิจิกิจฉา ไม่มักโกรธ มีจิตไม่เศร้าหมอง มีกายไม่เครียดครัด ปรารภความเพียร มีจิตตั้งมั่น ดังนี้แล้ว ภิกขุนั้น พึงตั้งอยู่ในกุศลธรรมเหล่านั้นนั่นแหละ แล้วประกอบโยคกรรมเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลายให้ยิ่งขึ้นไป ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุสำรวมอินทรีย์คือตาอยู่ จิตก็ไม่ซ่านไปในรูปทั้งหลาย ที่พึงรู้แจ้งด้วยตา เมื่อภิกขุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้ว ปราโมทย์ก็เกิด เมื่อภิกขุเกิดปราโมทย์แล้ว ปีติก็เกิด เมื่อภิกขุมีใจเกิดปีติ แม้กายก็สงบ แม้จิตก็สงบ ภิกขุมีกายและจิตสงบ ย่อมอยู่เป็นสุข จิตของภิกขุผู้มีสุข ย่อมตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ธรรมทั้งหลายก็ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏ ภิกขุนั้น ก็ถึงความนับว่า เป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทโดยแท้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทด้วยอาการอย่างนี้